ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าไปธนาคารกี่ทีกี่ทีก็เห็นป้ายเตือนว่าห้ามซื้อขายบัญชีม้า แต่เอ๊ะทุกคนรู้ไหมคะว่าบัญชีม้าคืออะไร บัญชีม้าคือบัญชีเงินฝากธนาคารของบุคคลอื่น ที่ถูกนำมาใช้ในธุรกรรมทางการเงินที่ผิดกฎหมาย เช่น แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และการฟอกเงิน การเปิดบัญชีม้ามีทั้งเต็มใจและโดนหลอก แต่ว่าโทษหนักพอๆกันนะ ผู้ที่เปิดขาย ให้เช่า หรือให้ยืม มีโทษจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ที่เป็นธุระจัดหา หรือโฆษณาให้เกิดการซื้อขาย มีโทษจำคุก สองถึงห้า ปี
หรือปรับ สองแสนถึงห้าแสน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ การป้องกันตัวเองจากการถูกหลอกทำได้ง่ายๆ คือ หนึ่ง ไม่เปิดบัญชี และ สอง ไม่ให้ข้อมูลบัญชีส่วนตัวกับบุคคลอื่น แต่หากพลาดตกเป็นเหยื่อให้ทำตาม สอง ข้อนี้ง่ายๆ ข้อที่ หนึ่ง ให้รีบโทรแจ้งธนาคารทันทีเพื่อระงับบัญชีของเรา ข้อที่ สอง เก็บหลักฐานให้ครบ เช่น บทสนทนากับมิจฉาชีพ เพื่อนำไปแจ้งตำรวจ รู้เท่าทันมิจฉาชีพ เงินในบัญชีปลอดภัย